คนพาลหรือบัณฑิต นัยยะที่สาม ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการ ให้ทราบว่าเป็นคนพาล ธรรมสามประการอะไรบ้าง คือ กายกรรมที่เป็นการเบียดเบียน วจีกรรมที่เป็นการเบียดเบียน มโนกรรมที่เป็นการเบียดเบียน ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการเหล่านี้แล ให้ทราบว่าเป็นคนพาล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการ ให้ทราบว่าเป็นบัณฑิต ธรรมสามประการอะไรบ้าง คือ กายกรรมที่ไม่เป็นการเบียดเบียน วจีกรรมที่ไม่เป็นการเบียดเบียน มโนกรรมที่ไม่เป็นการเบียดเบียน ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการเหล่านี้แล ให้ทราบว่าเป็นบัณฑิต ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการเหล่าใด ที่ทำให้ทราบว่าเป็นคนพาล เราจะไม่ประพฤติธรรมเหล่านั้น ส่วนบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการเหล่าใด ที่ทำให้ทราบว่าเป็นบัณฑิต เราจะสมาทานประพฤติธรรมเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล